ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราส่งทีมเฉพาะกิจโดยอ้อมมณีรัตน์ลงไปลุยพื้นที่ติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียจังหวัดสงขลากันนะครับซึ่งตอนนี้ยังคงพบปัญหาแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาหลบหนีข้ามแดนเข้ามาจากประเทศมาเลเซียอย่างต่อเนื่องเลยครับโดยล่าสุดในวันนี้ครับทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 โดยร้อยร5021 ร่วมกับตม6สงขลาชุดเฝ้าตรวจชายแดน 4304 ของตชด437 ฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาและตำรวจสภ.สะเดาครับซึ่งรับผิดชอบคุมพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียนะครับจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาได้อีก4คนครับเป็นชายทั้งหมดซึ่งลักลอบข้ามแดนเข้ามาจากประเทศมาเลเซียผ่านทางรั้วชายแดนไทยมาเลเซียบริเวณหลักเขตแดนที่ 21/13 บ้านไทยจังโหลนหมู่ 7 ตำบลสำนักขามอำเภอสะเดานะครับและอยู่ในสภาพที่เปียกปอนเพราะว่าฝนตกและทุกคนก็มีกระเป๋าสัมภาระติดตัวพร้อมเดินทางตลอดเวลานะครับโดยมีนายหน้าในมาเลเซียพามาส่งที่ริมรั้วชายแดนไทยมาเลเซียและซ่อนตัวอยู่ในป่าสวนยางครับเพื่อรอคนมารับเดินทางต่อกลับประเทศเมียนมาโดยใช้ไทยเป็นทางผ่านนะครับจากการตรวจสอบแรงงานทั้ง4คนไม่มีเอกสารใดๆครับโดยหนึ่งในแรงงานชาวเมียนมาที่พูดภาษาไทยได้นะครับบอกว่าพวกตนได้จ่ายค่าเดินทางให้นายหน้าในมาเลเซียคนละ 2,000 ริงกิตหรือประมาณ 14,000 บาทไทยครับเพื่อพามาส่งที่ชายแดนไทยเดินทางกลับบ้านเกิดที่รัฐยะไก่เมียนมานะครับหลังจากที่เข้าไปทำงานก่อสร้างที่ประเทศมาเลเซียเป็นเวลา 2 ปีจนกระทั่งพาสปอร์ตหมดอายุไม่สามารถทำงานต่อได้ครับจึงตัดสินใจเดินทางกลับเมียนมาโดยใช้ไทยเป็นทางผ่านนะครับหลังจากการจับกุมเจ้าหน้าที่ได้นำแรงงานชาวเมียนมาไปส่งให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขตรวจคัดกรองโรคและโควิด -19 ก่อนที่จะนำส่งสภ.สะเดาดำเนินคดีในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายนะครับสำหรับสถานการณ์ในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียขณะนี้พบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาลักลอบเข้ามาจากมาเลเซียอย่างต่อเนื่องเลยครับล่าสุดเมื่อวานนี้ฝ่ายปกครองอำเภอจะนะและตำรวจสภ.ควนมีดได้จับกุม 24 คนครับขณะซ่อนตัวอยู่ในป่าหลังสุสานมุสลิมในพื้นที่บ้านตรับหมู่ 9 ตำบลจะโหนงอำเภอจะนะครับซึ่งรอคนมารับเดินทางกลับเมียนมาเหมือนกันเลยครับ
จ่าย
จ่ายเท่าไหร่
2,000
2,000 2,000มาเลยแล้ว2,000ไทย
2,000
2,000มาเลย 2,000มาเลยก็มาส่งที่ชายแดน กลับบ้านที่ไหนจะไปทางไหน
ตอนนี้ จะไปทางไหนไม่รู้ ไม่ได้อะไร ไม่ชอบ
ต้องมาเลย
เมียวดีเมียวดี
เมียวดี แล้วจะเข้าทางไหน
เวลาเข้าทางสังขะครับ
สังขบุรีกาญจนบุรี
ออกจากมาเลยไปไหน
ออกจากมาเลเที่ยงคืน
ครับ
เที่ยงคืนเขามาส่งจ่ายให้คนมาเล2,000มาเล
ครับ
2,000มาเลก็คือสองเกือบ
ในหน้ามาไอ้ในหน้ามาเลที่ให้มึงติดต่อเนี่ยเป็นคนมาเลหรือคนพม่า ที่มึงให้มึงกลับมาเนี่ย
ไม่ได้ครับ
คนมาเล
แล้วเราจ่ายเงินยังไงโอ ส่ง เงินสดไหมหรือว่าโอน
เงินสดครับเงินสดผมก็มือก็หาขนมได้ก็เอามา ที่บ้านครับ